เจ้าทั้งหลาย เคยถูกผู้คน ตีตราหรือไม่ เขาอาจกล่าวหาว่าเจ้าเป็นคนเย็นชา เมื่อเจ้าเลือกที่จะสงบ เขาอาจประณามว่าเจ้าเป็นคนขี้ขลาด เมื่อเจ้าเลือกที่จะไม่โต้เถียง คำพูดเหล่านี้ เปรียบเหมือนฉลากที่โลกพยายามแปะไว้บนหน้าผากของเจ้า ทำให้เจ้าทุกข์ใจ จงฟังเถิด แม้แต่เรา ตถาคต ก็ถูกตีตราด้วยถ้อยคำมากมาย มีผู้กล่าวหาว่าเราเป็นนักทำลาย เมื่อได้ยินเช่นนั้น ใจของเจ้าอาจรู้สึกว่าเป็นคำที่โหดร้าย แต่เรากลับยอมรับ แล้วชี้ให้เห็นความจริงว่า ใช่ เราสอนให้ทำลาย แต่คือการทำลายกิเลสในใจ ทำลายความโลภ ความโกรธ และความหลง ซึ่งเป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งปวง เปรียบเหมือนหมอที่ทำลายเชื้อโรคเพื่อรักษาชีวิตคนไข้ การทำลายของเรา คือการทำลายเพื่อสร้างสันติสุข มีผู้กล่าวหาว่าเราเป็นคนไม่มีสมบัติ ชาวโลกได้ฟัง ย่อมคิดว่าเป็นคนยากจนข้นแค้น เราก็ยอมรับอีกว่า ใช่ เราไม่มีสมบัติของโลก เพราะเราได้สละแล้วซึ่งความยึดมั่นถือมั่น ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส เมื่อไม่ยึดสิ่งใด ก็ไม่มีสิ่งใดให้ต้องกังวล ความไม่มีสมบัติทางโลก จึงกลายเป็นความร่ำรวยอย่างที่สุดในทางธรรม คือความร่ำรวยด้วยใจที่สงบและเป็นอิสระ ดังนั้นเมื่อใดที่เจ้าถูกโลกตีตราด้วยคำพูด จงอย่าเพิ่งร้อนใจ จงหยุดแล้วใช้ปัญญาพิจารณา จงถามใจตนเองว่าสิ่งที่เขากล่าวหานั้น หากมองในมุมของธรรมะแล้ว มันคือคุณธรรมที่เรากำลังสร้างอยู่หรือไม่ จงอย่าทุกข์ไปกับฉลากที่โลกแปะให้ แต่จงภูมิใจในคุณธรรม ที่เจ้ากำลังสร้างขึ้นในใจของตน